สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมานะครับรีวิวนะครับวิธีการนะครับเปลี่ยนจากแปลงจากบูชเป็นตลับลูกปืนนะครับนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฮะกำลังเจอปัญหานะครับเปลี่ยนบูชนะครับไม่ทนนะครับ นะครับใช้ได้สักพักก็เสียอีกแล้วนะครับแล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็นตลับลูกปืนกันเลยนะครับนะฮะสำหรับตลับลูกปืนของนะครับบริษัทพาร์ทบูรพานะครับนะฮะขายใน Shopee Lazada ก็มีนะฮะก็จะเป็นตลับลูกปืนนะครับชนิดแหวนไนล่อนนะครับซึ่งเป็นชีวิตชนิดที่ ใช้กับ พัดลมนะครับ หรือพัดมอเตอร์แอร์นะครับเป็นหลักนะครับก็คือจะเสียงเงียบนั่นเองฮะก็จะเป็นชนิดที่มีแหวน ไนล่อนนะครับด้านในนะครับสำหรับเพื่อนๆงงว่าเอ้าทำไมแหวนไนล่อนซื้อไปทำไมเป็นแหวนเหล็ก <laughs> ทำไมเป็นเหล็กนะครับแหวนไนล่อนมันมันเป็น เขาเรียกว่ากรงนะครับเป็นตัวล็อกเม็ดลูกปืนอยู่ด้านในนะครับมันไม่ใช่แหวนข้างนอกเนาะนะครับแหวนความว่าแหวนไนล่อนหมายหมายถึงตัวนะครับตัวขึ้นล็อกล็อกลูกปืนนะครับเวลาลูกปืนหมุนนะครับเมื่อเพื่อไม่ให้ลูกปืนมันกลิ้งมันมารวมกันนะครับมันก็จะมีตัวแหวนล็อกนะครับนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแหวนไนล่อนนะครับก็คือนะครับเป็นใช้ไนล่อนนะฮะมันก็จะมีความทนทานนะครับ แข็งแรงนะครับทนความร้อนนะครับไม่ขยายตัวนะครับแล้วเราเวลามันวิ่งหมุนๆเนี่ยหมุนไปนะครับมันเนื่องจากมันเป็นไม่ใช่โลหะนะครับเวลามันสีกับตัวตัวเหล็กนะครับซึ่งเป็นโคมนะครับโครเมียมสตีลนะครับมันก็ไม่เกิดเสียงดังนะนะครับก็จะทำนะนี้ก็จะเป็นสาเหตุว่าทำไมมันถึงนะฮะเงียบนะเสียงมันถึงเงียบนะครับนะแล้วก็ ข้อดีของแหวนไนล่อนก็คือมันไม่ขยายตัวนะครับถ้าเป็นแหวนเหล็กนะครับเดี๋ยวขยายตัวเดี๋ยวหดตัวขยายตัวหดตัวมันก็จะหลวมพอหลวมก็จะเกิดการเสียด การสั่นนะฮะสั่นก็จะเกิดเสียงดังนะครับที่ที่เขาบอกว่าลูกปืนแตกก็คือแหวนมันหลวมนั่นเองนะครับแหวนมันแตกแล้วนะครับไม่ใช่ตัว โครเมียมแตกนะฮะด้านในเนี่ยมันแตกโอเคนะครับ นะครับสำหรับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวนะครับการใส่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงนะผมก็จะมาทำตั้งแต่ต้นเลยสำหรับเพื่อนที่เป็นช่างอยู่แล้วนะครับก็อาจจะกอไปดูช่วงหลังก็ได้ช่วงการใส่ ใส่ตั้งแหวนตั้งระยะนะครับอ่ะโอเค นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ต้องการจะเปลี่ยนจากบูชเป็นตลับลูกปืนนะครับเราก็จะมีชุดสำเร็จแบบนี้นะครับชุดละร้อยนะครับมีครบเลยมีแหวนมีคาปาแหวนไนล่อนแหวนตั้งระยะแหวนสปริงนะครับลูกปืนหน้าหลังนะครับหรือจะซื้อเป็นแบบ ตัวนี้ก็ได้นะครับสองชุดสองชิ้นแล้วก็ซื้อ แหวนนะครับรหัสหนึ่งแหวนนี่รหัสหนึ่งสองสี่นะครับลูกปืนรหัสศูนย์ศูนย์ห้านะซื้อสองชิ้นนะครับแล้วก็ซื้อลูกปืนนะครับ ซื้อชุดชุดแหวนเนี่ยหนึ่งถุงนะครับนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อคาปาไปเปลี่ยนด้วยนะครับซ่อมพัดลมทุกครั้งนะอย่าลืมเปลี่ยนคาปานะครับเพราะคาปาเป็นอุปกรณ์พัดลมที่เสียได้เสื่อมได้นะครับนะครับเพราะงั้นก็ควรจะเปลี่ยนครบชุดไปเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็จะมาทำรีวิวให้ดูนะครับนะเวลาเราแกะลูกแกะพัดลมอันนี้สำหรับคนที่มีความรู้พอที่จะแกะได้แล้วนะนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยแกะเลยลองแกะแล้วรื้อประกอบดูก่อนนะครับนะฮะนะฮะเพื่อให้เข้าใจนะครับว่า ในตัวขดลวดพัดลมเนี่ยมันมันมีตัวอะไรบ้างนะฮะก็จะมีตัวขดลวดนะครับ ตัวกระโหลกนะฮะหน้าหลังนะฮะตัวนี้เป็นกระโหลกอลูมิเนียมนะนะฮะ เขาเรียกว่ากระโหลกอลูมิเนียมนะฮะถ้าเป็นแบบเหล็กก็จะเป็นแบบเหล็กเลยนะครับ อ่าเป็นเป็นเหล็กปั๊มนะฮะอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับนะฮะก็จะมีทั้งที่นะครับตัวเบ้าใส่ลูกปืนเนี่ย เรียบนะครับกับตัวเบ้าที่เป็นอ่าที่มีติ่งขึ้นมาอย่างนี้ก็จะใส่ลูกปืนไม่ได้นะก็ต้องคว้านก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาคว้านให้ดูนะครับ นะครับตัวแกนนะครับนะฮะ แกนกับทุ่นนะครับเราก็ไม่รู้ว่าไอ้แกนตัวนี้มันใช้มานานเท่าไหร่นะครับไอ้ไอ้ตัวบูทเนี่ยตัวบูทเนี่ยพลาสติกตัวเนี้ย นะใช้มานานเท่าไหร่เราไม่รู้ใช้เราใส่ไปอีก สองสาม ปีมันจะแตกไหมรื้อออกเลยครับเอาของใหม่ใส่อย่างเดียวนะครับรื้อออกไปเลยนะครับเหลือแต่แหวนอ่าเกือกม้าไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเอาบูทออกก่อนนะวิธีเอาบูทออกก่อนนะครับ ถ้าถ้าเราไม่มีตัวตอกบูทอ่าเอาบูทออกจากเบ้าเราทำไงครับเราก็ต้อง เอาไขควงงัดนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะทำแบบบ้านๆให้ดูนะคนที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมายนะครับก็งัดก่อนเลยนะนะเอาไขควงสอดเข้าไปนะครับในในตัวบูทอย่างเงี้ย แล้วก็งัดอ่าอ่านะถ้าโชคดีก็ออกนะฮะถ้าโชคไม่ดีมันจะออกมาแต่ตัว อ่า บูทนะครับเราก็จะต้องเอาตัว ถ้ามันยังติดอยู่เราก็เอาครีมมาครับ ครีมอย่างเงี้ยหนีบเข้าไปอย่างเงี้ยครับหนีบแล้วงัดนะครับ กัดงัดออกมาอย่างเงี้ยครับโอเคนะครับ อธิบายให้ฟังนะครับสำหรับคนที่ ยังทำไม่เป็นนะครับโอเคนะเราจะมาเจาะบูทก่อนนะครับเจาะเบ้าก่อนเดี๋ยวผมขอหยิบถุงพลาสติกนะครับ เดี๋ยวมันจะเลอะไม่ใช่หรอกนะฮะเพราะว่าเวลาเรา ปั่นแล้วขี้ตัวตัวตัวอลูมิเนียมมันจะหลุดออกมาเยอะ เราก็หาอะไรมาลองครับ ตัวแต่งเบ้านะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบฟันเลื่อยนะครับนะฮะคมนะฮะจะเป็นตัวคมมากเลยนะฟันเลื่อยมันจะกัดขอบด้วยนะครับ อ่าถ้าไม่ใช่ฟันเลื่อยมันจะไม่ค่อยกัดขอบนะ โอเค ก็ใช้สว่านต้องมีสว่าน <laughs> อย่างน้อยที่สุดสว่านไร้สายนะครับต้องมีสว่านไร้สายตัวนี้ก็มีขายที่ร้านนะนะครับ มีขายที่ร้านนะตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทซื้อไปไม่งองแงนะครับ ตัวละยี่สิบสี่โวลต์โอเคเจาะเลยนะครับวิธีการเจาะก็มือแข็งๆหน่อยละกันนะฮะเดี๋ยวผม อ่ามือแข็งๆหน่อยนะครับ เจาะในถุงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเลอะนะครับต้องเจาะในถุง อ่า ดูนะครับ เวลาเจาะอย่าเจาะไปแบบ หลับหูหลับตาเจาะนะ ดูนะครับ มันกินข้างไหนเยอะแล้วนะฮะ กินข้างนู้นเยอะแล้ว เราก็เอียงมาข้างนี้บ้างนะครับ อ่า เอียงไปข้างนู้นบ้าง อ่า อ่า ดูนะครับ ให้มันกินทั่วๆนะครับ อ่า โอเค แค่นี้พอแล้วฮะ อย่าไปเยอะมากนะ เดี๋ยว เดี๋ยวทะลุนะครับ โอเค เอาแค่นี้แหละนะฮะ เหลือนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะ เจาะข้างนี้เพิ่มนะครับ นี่เรียบร้อย เจาะในถุงแบบนี้นะฮะ จะได้ไม่เลอะ โอเค เก็บก่อนนะฮะ เดี๋ยวเลอะ อ่า อันนี้ก็เป็นยี่ห้อฮาตารินะครับ ฮาตาริ อ่า อาจจะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะครับ รุ่นเก่าก็จะมีเดือยนะครับ ถ้าเป็นรุ่น รุ่นกลางๆนะครับ ก็จะ ไม่มีเดือยแล้ว จะเรียบเลยใส่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็นกระโหลกอลู เอ่อ กระโหลกเหล็กแล้วนะ เป็นโครงปั๊ม โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็มา ลองดูเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็จะเช็ดคราบน้ำมันเช็ด ออกให้หมดนะครับ ทำลูกปืนนะครับ อย่าเอาโซแนก อย่าเอาน้ำมันไปฉีดเด็ดขาดนะ สำหรับการทำลูกปืนนะ ห้ามเลยนะ ห้ามเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเป็นสนิมนะครับ เพราะเป็นสนิมมายิ่งดีนะครับ เพราะว่าถ้าแกนมันเป็นสนิมอ่ะ มันก็จะจับกับลูกปืนนะครับ เวลาหมุนมันก็จะพาลูกปืนหมุนไปด้วยไง อ่า แต่ถ้าเราเอาโซแนกไปฉีดอ่ะ บางทีแกนมันหมุนไปเร็วกว่าลูกปืนนะครับ มันก็จะเกิดอาการกินแกนนะครับ เพราะงั้นเรา เราจะ ไม่เอาโซแนก ไม่เอาน้ำมันใดๆใดๆนะ สารหล่อลื่นใดๆไปหยอด ใส่แกนใส่ลูกปืนทั้งสิ้นนะครับ ตัวลูกปืนมีจระบีเพียงพออยู่แล้วนะครับ โอเค เราก็ เอาลูกปืนมาลองกับแกนก่อนนะครับ ว่าจะใส่ข้างไหนนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ขยับขยับนะฮะ นะฮะ ค่อยๆใส่นะครับ ลองดูนะว่าใส่ได้ไหมนะฮะ ถ้าเป็นแกนคู่ตัวนะครับ มันก็จะใส่ง่ายนะ แต่ถ้าเป็นแกนที่เป็นแกนอะไหล่ แกนอะไหล่จะใหญ่กว่านิดนึงนะฮะ อ่ะ เราใส่ได้ข้างหลัง อ่ะ เราก็เอาตัวนี้ใส่ข้างหลังก่อน โดยการใส่ ซีลยางไปก่อนนะครับ ใส่ซีลยางไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนตามนะครับ ถ้าใส่ ใส่ทั้งลูกปืนทั้งซีลยางเข้าไปไม่เข้านะครับ อ่ะ งั้นกด อ่ะ กดให้สนิทนะครับ ใส่ไม่เข้านะ เพราะมันแน่นนะครับ โอเค แล้วก็มาดูด้านหน้านะครับ ใส่ได้ไหม บางทีแกนเป็นรอยนะครับ เป็นรอยตอก เป็นรอยสนิมนะครับ ก็ต้องขัดก่อนนะ เหมือนจะไม่เข้าเลยนะครับ เราก็จะขัดหน่อยนะฮะ ก็จะใช้กระดาษทรายนะครับ อันนี้ผมใช้เบอร์สี่ร้อยนะ จะได้ขัดเร็วๆหน่อยนะครับ ขัดแกนก็ดีเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวแกนมันจะได้เป็นสนิมแล้วก็จับกับลูกปืนเนี่ยใช้เป็นสักพักนึงก็จะจับ นะครับ ก็ควรจะมีสว่านนะครับ สว่านไร้สาย สว่านมืออะไรก็ได้ครับ เมื่อกี้มันมันติดตรงไหน ผมว่ามันติดช่วงนี้ ผมก็จะขัดช่วงนี้ก่อน ขัดตรงนี้ด้วยก็ได้ครับ เดี๋ยวพอพอลูกปืนมาใส่ปุ๊บมันก็จะเป็นสนิมละ อย่าไปขัดเยอะนะครับ เดี๋ยวมันหลวมนะครับ ค่อยๆขัดแล้วค่อยๆดูไปนะครับ ลองใส่ดู ไม่ได้ ขัดใหม่นะครับ อันนี้ใช้เบอร์สี่ร้อยก่อนนะ เบอร์หยาบนะครับ อ่า ได้แล้ว โอเค แล้วก็ อ่ะ อันนี้ด้านหน้าเนาะ ลูกปืนเวลาเราเทสด้านไหนก็ใส่ด้านนั้นนะครับ เบ้านะครับ บางทีมันก็มีบวกมีลบนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันก็จะเบ้าเนี่ยมันจะลบลงมา มันก็จะใส่แน่นนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่มันอาจจะแบบใส่ได้พอดีนะครับ แล้วแต่นะครับ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับ มันมีบวกมีลบนะครับ แม้แต่ยี่ห้อเดียวกันด้านหน้าอาจจะเล็กกว่าด้านหลังอาจจะใหญ่กว่าก็มีนะฮะนะครับ โอเคนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็เอาตัวขดลวดนะครับ กลับมาใส่นะครับ แล้วนะครับ เราก็เอาแหวน แหวนที่เราแถมให้ไปในถุงเนี่ยนะ ครับ ใส่ดูนะครับ ใส่ อ่ะ ใส่สักสองชิ้นก่อน แล้วเราลองเทสดูนะครับ ด้านหน้าเป็นยังไง อ่า เหลือเยอะเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ เหลือเยอะเลยนะครับ เห็นไหม ทุ่นจมลงไปเยอะเลยนะครับ ลักษณะทุ่นนะครับ ถ้ามันใส่พอดีมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ด้านนอกนะครับ ตัวทุ่นนะครับ นะฮะมันจะต้องพอดีกับ stator แบบนี้นะฮะ เห็นไหม เนี่ยครับขอบนะครับขอบขอบทั้งสองด้านจะต้องตรงกับขอบนะครับ เห็นไหมตรงแบบนี้นะฮะ ถ้าเราใส่ไปปุ๊บมามันก็จะต้องตรงกับขอบนะฮะ งั้น นะฮะเราก็จะใส่เพิ่มลงไปอีกอันหนึ่ง แล้วดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้พอดีเป๊ะเลยนะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่ะ พอดีแล้วนะครับ ผมขอใส่แหวนบางหนึ่งชิ้นนะครับ แหวนบางหนึ่งชิ้นนะครับเพื่อให้นะครับแหวนบางเนี่ยมันไปโดนหน้าสัมผัสลูกปืนนะครับนะครับ ให้มันไปโดนหน้าสัมผัสลูกปืนตรงที่มันหมุนเคลื่อนที่ตรงเนี้ยนะฮะเนี่ย ถ้าแหวนแหวนบางแหวนเล็กมันจะโดนแล้วมันจะไปได้ดีกว่านะครับเราก็จะใส่เพิ่มไปอีกอันหนึ่งเนี่ยเพื่อให้มันสัมผัสนะฮะ โอเคเสร็จแล้วด้านหน้านะครับตั้งระยะตรงกับ stator ทุ่นตรงกับ stator แล้วนะครับเราก็มาใส่ด้านหลังด้านหลังนี้ไม่รู้ว่ามันจะจะต้องใช้แหวนกี่ตัวนะครับผมจะใส่แหวนไปก่อนสองอันนะครับโดยมีแหวนสปริงคั่นนะครับแหวนสปริงด้านหลังนะครับใส่คั่นนะครับ ให้มันเด้งเดี๋ยวเด้งยังไงเดี๋ยวดูกันนะฮะ เดี๋ยวดูตอนตั้งระยะนะ โอ้ยเหลือเยอะเลยนะครับ แหวนยังไม่ถึงเลยนะครับ แหวนไม่ถึงเลยนะฮะ กดดูก็รู้แล้วนะฮะโอเค ไม่เป็นไร ก็ใส่แหวนเพิ่มกันไปนะครับ ใส่แหวนหนาเพิ่มกันไปครับ สักสองอันก่อนนะครับ ค่อยๆใส่ไปทีละ หน่อยนะครับ อืมเห็นไหมพอพอปิดปุ๊บมันยังมันยังใส่ไปแล้วมันก็ใส่ไปเลยมันไม่เด้งนะฮะเราต้องใส่ให้ให้ตัวแหวนสปริงมันเด้งนะครับให้มันไปกดอ่ะ อ่ะลองใส่ไปอีกอันหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้แหวนสปริงมันอยู่ต่ำไปนะครับเราก็เปลี่ยนแหวนสปริงมามาอยู่ตรงกลางก็ได้นะครับ เอาแหวนสปริงมาอยู่ตรงกลางฮะ แหวนสปริงนี่สำคัญนะครับเวลาใส่ลูกปืนนะนะครับ ลองใส่ลงไปอีกทีนะครับ อ่ายัง ยังปิดสนิทไปนะฮะ เอาใหม่นะครับใส่เพิ่มไปอีกนะฮะ ใส่เพิ่มลงไปอีกนะ เลยลายแหวนให้ไปเยอะนะครับ ใส่ไปอีกตัวนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันไม่มันกว้างยาวไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นนะครับผมจะ ไม่นะครับไม่บอกไม่ไม่อธิบายนะครับว่าจะต้องใส่แหวนกี่ตัวนะครับมันไม่มันไม่มีตายตัวนะครับมันแล้วแต่ว่าระยะของแต่ละพัดลมยี่ห้อนั้นๆนะฮะ อ่ารู้สึกนิดๆนะครับว่ามันเด้งนะครับเห็นไหม อ่ารู้สึก รู้สึกว่ามันเด้งนิดนึงนะฮะโอเคมันเริ่มเด้งแล้วอ่า นี้ผมก็จะใส่แหวนบางลงไปสักสามชิ้นนะครับ นะครับแหวนหนาจะใส่ไปอีกอันมันก็คงจะหนาไปนะครับผมจะใส่แหวนบางเพิ่มไปอีกสักสามชิ้นนะครับมันมีมีให้ทั้งแหวนหนาแหวนบางนะ แหวนหนาปรับหยาบนะครับแหวนแหวนบางปรับละเอียดนะครับ อ่าเห็นไหมนะครับ อย่างเงี้ยนะครับดูนะดูฝาฝาที่ประกบนะครับผมผมผมดันเอามือดันดันอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่ามันเด้งใช่ไหมนะมันจะเด้งเด้งอย่างเงี้ยฮะมันจะไม่ปิดสนิทแสดงว่าอะไรครับ เห็นไหมเด้งเด้งอย่างเงี้ย มันไม่ปิดสนิทแสดงว่าอะไรแสดงว่าอ่าตัวแหวนนะครับโดนโดนกดทับแล้วนะครับมีมีน้ำหนักกดทับที่แหวนนะแหวนสปริงก็จะเด้งเด้งอย่างนี้ครับพอแหวนนะครับมันโดนกดทับนะครับนะครับแหวนโดนกดทับนะมันก็จะไปชนกับหน้าลูกปืนตรงนี้ฮะนะครับเวลามันโดนกดทับเวลามันหมุนนะครับทุ่นหมุนนะครับไอตัวแหวนเนี่ยก็จะช่วยให้นะครับตัวลูกตัวเคลื่อนที่ด้านในหมุนไปด้วยนะครับถ้ามีตะแกรงใส่ไปนะบางทีแกนมันหมุนเร็วกว่าตัวตัวตัวส่วนส่วนเคลื่อนที่ของลูกปืนนะครับมันก็ทำให้เกิดอาการกินแกนนะครับเพราะว่าความเร็วมันไม่เท่ากันแต่เวลามีแหวนนะฮะน้ำหนักแหวนกดลงไปมันก็จะช่วยนะฮะให้ตัวเคลื่อนที่ตรงนี้หมุนไปด้วยนะครับโอเคนะครับ อ่ะพอใจแล้วนะครับ ได้รู้สึกดีแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่นะครับซ่อมใช้เองก็ไม่เป็นไรก็ใส่น็อตแล้วก็เทสไปเลยนะครับแต่นะครับสำหรับช่างนะฮะที่แบบว่าเออซ่อมให้ลูกค้าแล้วเราต้องการที่แบบความชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่กินแกนเราก็จะมีน้ำยาล็อกเกลียวนะครับ เพิ่มเข้าไปนะพอเราตั้งระยะได้แล้วนะครับเราก็จะมานะครับ ใส่น้ำยาล็อกเกลียวที่แกนนะครับ แหวนออกมาให้หมดนะฮะ โอเคนะครับใส่ตรงไหนนะครับอ่ะก็ใส่ตรงที่มันจะโดนลูกปืนนี่นะตรงนี้นะ นะใส่ตรงที่จะโดนลูกปืนใส่ไปนิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ขวดละสามสิบห้าบาทนะครับ อันนี้แบบแข็งมากนะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่แค่สองติ๊กเนี่ยแค่นี้พอนะครับไม่ต้องใส่ทั่วนะใส่แค่สองด้านนะครับ เห็นไหมจะโดนลูกปืนตรงไหนตรงนี้นะฮะ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ ช่วยไม่ให้เกิดอาการกินแกนนะแค่นี้เองนะครับ สำหรับช่างนะฮะ ช่างที่ต้องการความชัวร์นะ ถ้าสำหรับบุคคลทั่วไปก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็รอให้ลูกปืนมันเป็นแกนมันเป็นสนิมติดกับลูกปืนแค่นั้นมันก็ไม่กินแกนแล้วครับโอเคใส่เลยนะครับ แต่ ถ้าไม่ชัวร์ก็ลองใส่น็อต ใส่น็อตแล้วก็ลองเปิดดูก่อนนะครับพอเปิดดูแล้วมันมันหมุนแล้วก็เราถึงจะมากลับมาใส่น้ำยาล็อกเกลียวก็ได้นะแต่อันนี้ผมคิดว่าผมเช็คชัวร์แล้วไงนะครับเป็นมืออาชีพแล้วก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะ โอเคนะครับอ่าลองหมุนดูนะครับ การใส่ลูกปืนนะครับ มันจะมีน้ำหนักนะครับ ชนกับหน้าสัมผัสลูกปืน เพราะงั้นนะครับ แกนจะไม่ได้หมุนแบบลื่นหัวแตกนะครับ แบบที่เข้าใจกันผิดๆนะครับ ว่าว่ามันจะต้องลื่นหัวแตกไม่ใช่นะครับ แค่นี้ก็พอเพียงพอแล้วครับ เอาแค่นี้นะครับ หนืดๆนิดๆนะครับ มันจะโอเคมาก อ่ะโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลอง test กันนะ นะครับใส่ capa นะครับ capa ใส่ข้างไหนนะครับ ใส่แดงใส่ดำใส่ข้างไหนก็ได้นะครับนะครับ ใส่ข้างไหนก็ได้นะครับ จากซ้ายจะขวา เพราะว่ามันเป็น เอ ซี มันไม่มีขั้วนะครับ ไม่ต้องสนใจขั้วนะครับ จะนะครับใส่ข้างนี้นะครับ หรือจะกลับมาใส่ข้างนี้ หรือจะจะจะตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังใส่ยังไงก็ใส่ได้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวจะช็อตนะครับ เพราะมันเป็นไฟ เอ ซี ไม่มีขั้วนะฮะ ช่างก็จะเข้าใจนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการซื้ออะไหล่นะครับ ก็ add ไลน์มาได้นะครับ ที่ at sign สามเจ็ดเก้า เอส เอส ไอ ซี เอ นะครับ at sign สามเจ็ดเก้า เอส เอส ไอ ซี เอ นะครับ หรือโทรสอบถามนะครับ ศูนย์หกสาม หนึ่งสองหก สี่เจ็ดเจ็ดแปด ศูนย์หกสาม หนึ่งสองหก สี่เจ็ดเจ็ดแปด นะครับ โอเค แล้วก็ใส่ลองที่เกียร์สามเลยนะฮะ ฮาตาริสายขาวจะเป็นสายไฟตรงนะ สายแดงจะเป็นเกียร์สามของฮาตารินะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอา พลาสเตอร์ติดนิดนึงนะฮะ กันช็อตนะครับ เวลาเรา test นะครับ เราไม่ได้ใส่ใจตัวนะครับ แต่เราเดี๋ยวว่าเออเวลาขยับไปขยับมาสายจะไปโดนนะครับ ทำให้ช็อตกันได้นะครับ เราก็ แปะไว้ก่อนนะครับ กันตัวเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมา test ดูนะครับว่าลูกปืนที่เราใส่ไปเนี่ยทำงานดีแค่ไหนนะครับ เสียบปลั๊กก่อนครับ โอเค เดี๋ยวลองมา test กันดูนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ หมุนแล้วทำงานแล้วแค่นี้เองนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ test แล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวเราถอดสายนะครับ แล้วก็เอาตัวท่อหดนะใส่ แล้วก็เอาไฟแช็กลนนะครับ แล้วก็กลับไปประกอบ กับตัว พัดลมได้เหมือนเก่านะครับ โอเคครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ สินค้าไว้ที่คอมคอมเมนต์นะครับ แล้วก็สนใจจะสั่งซื้อก็เข้าไปซื้อใน Shopee Lazada หรือซื้อไม่เป็นก็ add ไลน์หรือโทรมาซื้อกับผมก็ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ